ครับพี่น้องและในวันนี้เราเดินทางกันมาถึงบทที่สิบในหัวข้อการสามัคคีธรรมแล้วนะครับ ผมอยากจะขออนุญาตอ่านพระคัมภีร์ตอนหนึ่งนะครับในพระธรรมกิจการของอัครทูตบทที่สองข้อที่สี่สิบสองถึงสี่สิบเจ็ด เขาทั้งหลายอุทิศตัวเพื่อฟังคำสอนของบรรดาอัครทูตและร่วมสามัคคีธรรมรวมทั้งหักขนมปังและอธิษฐานเขาทั้งหลายมีความเกรงกลัวด้วยกันทุกคนและพวกอัครทูตทำการอัศจรรย์และหมายสำคัญมากมายคนทั้งหมดที่เชื่อถือก็อยู่รวมกันและนำทุกสิ่งมารวมเป็นของกลางและพวกเขาขายที่ดินและทรัพย์สิ่งของมาแบ่งให้แก่กันตามความจำเป็น ทุกๆวันพวกเขาอุทิศตัวอยู่ด้วยกันในพระวิหารและหักขนมปังตามบ้านของพวกเขารับประทานอาหารร่วมกันด้วยความชื่นชมยินดีและจริงใจทั้งสรรเสริญพระเจ้าและได้รับความชื่นชอบจากทุกคนองค์พระผู้เป็นเจ้าก็โปรดให้คนทั้งหลายที่กำลังจะรอดเพิ่มจำนวนเข้ามามากยิ่งขึ้นทุกๆวัน จากเรื่องราวของพระคัมภีร์ข้างต้นที่เราได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นเหตุการณ์หลังจากที่เปโตรได้เทศนาประกาศที่เยรูซาเล็มมีคนกลับใจในตอนนั้นเนี่ยถึง สามพัน คนและพวกเขาก็ได้รับบัพติศมาในน้ำและคริสตจักรก็ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในตอนนั้น หลังจากวันนั้นนะครับพี่น้องผู้เชื่อได้มาพบกันตามบ้านเพื่อที่จะร่วมฟังคำสอนนมัสการรับมหาสนิทหรือที่เราอ่านกันไปก็คือการหักขนมปังและก็ได้นำสิ่งของต่างๆมาเป็นของกลางเพื่อที่จะมาแจกจ่ายแก่ผู้ที่ขัดสนพวกเขาได้มารวมตัวกันทุกวันทุกวันด้วยความตั้งใจด้วยความกระตือรือร้นพวกเขามีใจขวนขวายในการที่จะแสวงหาพระเจ้าร่วมกันทำให้มีคนกลับใจมาหาพระเยซูเพิ่มมากขึ้นทุกทุกวัน นอกจากความเติบโตที่ผ่านความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระเจ้าแล้วพระองค์ยังได้ออกแบบให้พี่น้องคริสเตียนมีส่วนช่วยกันในการที่จะเสริมสร้างชีวิตของกันและกันให้เติบโตขึ้นด้วยเปรียบเสมือนกับครอบครัวฝ่ายกายภาพที่ส่งเสริมให้เรามีชีวิตที่เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ดังนั้นกลุ่มผู้เชื่อในคริสตจักรก็เป็นเหมือนกับครอบครัวฝ่ายวิญญาณที่จะช่วยให้เราเติบโตขึ้น ด้วยเช่นเดียวกันโดยเฉพาะในด้านจิตวิญญาณเหมือนดังที่ผู้เชื่อในเยรูซาเล็มนะครับในสมัยนั้นที่ได้รับการเสริมสร้างผ่านการร่วมสามัคคีธรรมกับพี่น้องจนมีการเติบโตและก็ขยายกลุ่มผู้เชื่อมากขึ้นในช่วงเวลานั้น คราวนี้เรามาดูด้วยกันนะครับว่าการสามัคคีธรรมคืออะไร คำว่าสามัคคีธรรมมาจากภาษากรีกว่าคอยโนเนีย แปลว่าการแบ่งปันบางอย่างกับผู้อื่นการเข้าร่วมหุ้นส่วนเช่นในข้อ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า ผู้เชื่อนำทุกสิ่งมารวมเป็นของกลาง และขายที่ดินและทรัพย์สิ่งของมาแบ่งให้แก่กันและกันตามความจำเป็น นั่นเป็นภาพการสามัคคีธรรมที่ชัดเจนระหว่างพี่น้องที่แสดงออกมาผ่านการแบ่งปัน จากอดีตที่พวกเขามีกำแพงความสัมพันธ์ที่ขวางกั้นระหว่างเชื้อชาติ ระหว่างชนชาติยิวและก็คนต่างชาติ แต่โดยพระโลหิตของพระเยซูที่หลั่งออกมานั้นได้ทำลายกำแพงความสัมพันธ์เหล่านั้นเสีย แล้วก็เลยทำให้เขานั้นได้มีโอกาสได้มาเข้าร่วมสามัคคีธรรมต่อกันและกัน การสามัคคีธรรมจึงเป็นการที่คริสเตียนเข้ามามีส่วนร่วมผูกพันชีวิตกันอย่างลึกซึ้งกับพี่น้องโดยที่มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลาง การสามัคคีธรรมจึงไม่ใช่เพียงแค่การมาพบปะเพื่อทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกันเท่านั้น แต่ในการสามัคคีธรรมนั้นนะครับจำเป็นที่ผู้เชื่อต้องแบ่งปัน ต้องมีการพูดคุย ต้องเปิดเผยชีวิตเพื่อที่ให้คนอื่นๆเข้ามามีส่วนในชีวิตของเราได้มากขึ้น ฉะนั้นการมาเข้าร่วมโดยต่างฝ่ายต่างไม่ได้พูดคุยกัน ไม่ได้แบ่งปันชีวิตกันและกัน เช่นเรามาแคร์หรือเรามาสามัคคีธรรม เรามานั่งอยู่เงียบๆ นั่งอยู่นิ่งๆ ไม่สนใจ ไม่เปิดเผยความสัมพันธ์กับผู้อื่น ก็ทำให้ผู้เชื่ออาจจะพลาดจากพระพรจากการสามัคคีธรรมที่ถูกต้องได้ แม้พระเจ้าจะสร้างมนุษย์ให้มีความสัมพันธ์ แต่มารและเนื้อหนังตัวเก่าก็มักจะล่อลวงให้มนุษย์นั้นต้องปลีกตัวออกจากผู้อื่น เช่นทำให้เรารู้สึกว่าเราแค่มานมัสการ พระเจ้าก็น่าจะเพียงพอแล้ว การพบพี่น้องในคริสตจักรนั้นไม่จำเป็นหรอก ไม่ต้องไปวุ่นวายกับคนรอบข้าง ไม่ต้องไปสนใจใคร ชอบแยกตัว พี่น้องลองสังเกตดีๆนะครับว่าเมื่อเราทำบาป เรามักจะมีแนวโน้มในการที่เราจะแยกตัวจากชุมชน ในทางกลับกัน เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าหากเรามากลุ่มแคร์ เรามาคริสตจักร เพียงเพื่อที่จะมาพูดคุยกับเพื่อนพี่น้อง แต่ไม่ได้มาแสวงหาพระเจ้า ไม่ได้มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางในการปฏิสัมพันธ์ ก็อาจจะไม่ใช่การสามัคคีธรรมที่ถูกต้องนัก การสามัคคีธรรมของคริสเตียนจึงต้องเริ่มต้นจากการสามัคคีธรรมกับพระเจ้า พี่น้องสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อสาม หนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อเก้า และการสามัคคีธรรมที่มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางนั้น ก็จะทำให้เรามีการสามัคคีธรรมซึ่งกันและกันระหว่างพี่น้องคริสเตียนด้วยในหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเจ็ดนะครับ คราวนี้นอกจากการที่เรารู้แล้วว่าการสามัคคีธรรมคืออะไร เราจะมาดูว่าในการสามัคคีธรรมนั้น ระดับการสามัคคีธรรมมีระดับไหนบ้าง ระดับแรกนะครับก็คือส่วนบุคคล นะครับ ระดับนี้เป็นการปฏิสัมพันธ์ส่วนตัวกับพี่น้องในการหนุนน้ำใจ เตือนสติช่วยแบกภาระปัญหาร่วมกัน เป็นระดับของการสามัคคีธรรมในวงที่แคบ นะครับ และลึกที่สุด ระดับต่อไปก็คือกลุ่มย่อย เป็นการร่วมกลุ่มกันมากกว่าสองคนขึ้นไป เรามักเรียกรูปแบบของการรวมกลุ่มนี้ว่ากลุ่มแคร์หรือกลุ่มเซลล์เพื่อเปิดโอกาสให้เราได้แบ่งปันชีวิตและเราก็เรียนรู้ชีวิตผู้อื่นในวงกว้างมากขึ้นให้เราได้มีโอกาสได้มาอธิษฐานมาแสวงหาพระเจ้าร่วมกันมีโอกาสได้แบ่งเบาปัญหาภาระซึ่งกันและกันท้าทายหนุนใจกัน ในระดับต่อไปก็คือระดับภาพคริสตจักรเป็นภาพของการมาร่วมเฉลิมฉลองฟื้นฟูร่วมกันใช้ของประทานเปรียบเหมือนกับกองฟืนที่ทำให้ลุกโชติช่วงไฟไม่มอดถ้าอยู่อันเดียวอยู่คนเดียวก็อาจจะจุดไฟไม่ได้สว่างแล้วก็มอดเร็วได้ นะครับนี่คือระดับของการสามัคคีธรรมนะครับในสามระดับด้วยกัน เรามาดูต่อไปนะครับการสามัคคีธรรมที่ดีนั้นจะส่งผลให้เกิดอะไรขึ้นได้บ้าง หนึ่ง เสริมสร้างความเข้าใจพระคัมภีร์ พี่น้องครับพระคัมภีร์ให้ภาพคำสอนหรือพระวจนะพระเจ้าเป็นเหมือนกับน้ำนมฝ่ายวิญญาณสำหรับผู้เชื่อที่จะช่วยบำรุงเลี้ยงชีวิตคริสเตียนให้เติบโตและจำเริญขึ้น ในหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่สองเช่นเดียวกับทารกแรกเกิดจงปรารถนาน้ำนมฝ่ายวิญญาณที่ไร้สิ่งเจือปนเพื่อโดยน้ำนมนั้นพวกท่านจะเติบโตขึ้นสู่ความรอด เมื่อเรามาฟังคำเทศนาในคริสตจักรทุกสัปดาห์ครับพี่น้องหรือเราได้มีโอกาสที่มาร่วมสามัคคีธรรมกลุ่มย่อยที่มีการแบ่งปันข้อคิดจากพระวจนะนั่นจะเป็นการช่วยเสริมสร้างชีวิตของเราให้เติบโตขึ้นได้ นะครับและประการต่อไปคือประการที่สองผูกพันกับพระเจ้า ทุกระดับการสามัคคีธรรมจำเป็นที่จะต้องมีพระเจ้าเป็นศูนย์กลาง เราจึงเห็นภาพที่ผู้เชื่อมาพบปะกันโดยมีการนมัสการการอธิษฐานแสวงหาพระเจ้าร่วมกันหรือการรับฟังพระวจนะพระเจ้าร่วมกัน พี่น้องครับการสามัคคีธรรมที่ดีนั้นจะเปิดโอกาสให้ผู้เชื่อได้แบ่งปันการใช้ชีวิตของเขาในการเดินกับพระเจ้าผ่านกิจกรรมหลากหลายรูปแบบทั้งการเล่าคำพยานชีวิตให้ผู้เชื่อที่เพิ่งรู้จักพระเจ้านะครับผ่านการแบ่งปันพระพร หรือแม้แต่การแบ่งปันความผิดพลาดล้มเหลวและแง่คิดให้เรียนรู้ในเหตุการณ์ต่างๆ เรื่องราวเหล่านี้ทั้งหมดครับจะช่วยให้ผู้เชื่อแต่ละคนที่รับฟังได้มาสามัคคีธรรมได้เรียนรู้จักพระเจ้ามากขึ้นผ่านประสบการณ์ของกันและกัน ในมัทธิวบทที่สิบแปดข้อยี่สิบบอกว่าเพราะว่ามีสองสามคนประชุมกันที่ไหนในนามของเราเราจะอยู่ท่ามกลางพวกเขาที่นั่นครับประการที่สามนะครับผูกพันกับพี่น้อง เมื่อผู้เชื่อมาสามัคคีธรรมกันได้เรียนรู้จักกันหนุนน้ำใจกันช่วยเหลือกันในภาระปัญหาต่างๆเสริมสร้างกันในความเชื่ออย่างต่อเนื่องย่อมทำให้เกิดความสนิทสนมผูกพันกันมากขึ้นเป็นระดับ และเมื่อยิ่งผูกพันกันมากขึ้นเราจะลงลึกชีวิตกันได้มากขึ้นการใส่ใจกันและกันกล้าแก้ไขเตือนสติกันในเรื่องที่คนอื่นๆมองว่าไม่ใช่ธุระของตนในหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดกล่าวไว้บอกว่าถ้าใครกล่าวว่าข้าพเจ้ารักพระเจ้าแต่ใจยังเกลียดชังพี่น้องของตน เขาเป็นคนพูดมุสา เพราะว่าผู้ที่ไม่รักพี่น้องของตนที่มองเห็นแล้วจะรักพระเจ้าที่มองไม่เห็นไม่ได้ พระบัญญัตินี้เราได้มาจากพระองค์คือให้คนที่รักพระเจ้านั้นรักพี่น้องของตนด้วย ความผูกพันกับพี่น้องนะครับแสดงออกเป็นการร่วมทุกข์ร่วมสุขการรับภาระร่วมกันการเตือนสติและหนุนใจกันอธิษฐานเผื่อกัน และประการที่สี่ก็คือแบ่งปันช่วยเหลือกันและกัน เมื่อพี่น้องต้องการความช่วยเหลือการสามัคคีธรรมจะช่วยเขาไม่ต้องเผชิญปัญหาเพียงลำพังแต่เปิดโอกาสให้ผู้เชื่อได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขในปัญหาของกันและกันและพี่น้องจะสามารถแนะนำอธิษฐานเผื่อและหนุนน้ำใจพระเจ้าได้สอนให้คริสเตียนเรารักเพื่อนบ้านเหมือนกับรักตนเองกลุ่มพี่น้องจึงเป็นเหมือนกับเพื่อนที่จะช่วยเหลือกันด้วยความจริงใจไม่ได้หวังผลตอบแทนปัญญาจารย์บทที่สี่ข้อเก้าถึงสิบ สองคนเดียวคนเดียวเพราะว่าเขาทั้งสองได้รับรางวัลดีสำหรับการตรากตรำของพวกเขาเพราะว่าถ้าพวกเขาล้มลงคนหนึ่งจะได้พยุงเพื่อนของตนให้ลุกขึ้นแต่วิบัติแก่คนนั้นที่อยู่คนเดียวเมื่อเขาล้มลงและไม่มีใครพยุงเขาให้ลุกขึ้น ประการที่ห้าครับนำความรอดไปสู่ผู้ที่ยังไม่รู้จักพระเจ้ายอห์นบทที่สิบสามข้อสามสิบห้าบอกว่าถ้าท่านรักกันและกันดังนี้แหละทุกคนก็จะรู้ว่าท่านเป็นสาวกของเรา สังคมทุกวันนี้นะครับพี่น้องเต็มไปด้วยความเกลียดชังผลประโยชน์ความไม่จริงใจยิ่งสังคมเลวร้ายลงเท่าใดความรักก็จะยิ่งปรากฏชัดมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นหากกลุ่มสามัคคีธรรมที่ให้ความรักเป็นศูนย์กลางก็จะดึงดูดคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าเข้ามาในกลุ่มได้อย่างเป็นธรรมชาติและเมื่อได้สัมผัสความรักของชุมชนพวกเขาก็จะเปิดใจต่อความรักของพระเจ้า ไม่เพียงแค่นั้นการสามัคคีธรรมจะก่อให้เกิดกลุ่มผู้เชื่อที่เข้มแข็งที่พร้อมจะออกไปช่วยเหลือและเป็นพรแก่สังคมไปฐานเผื่อไปวางมือไปรักษาโรคและนำข่าวประเสริฐของพระเจ้าไปสู่คนที่ยังไม่เชื่อเหล่านั้นได้ และสุดท้ายนี้นะครับการสามัคคีธรรมของชุมชนพี่น้องคริสเตียนจึงส่งผลดีและนำพระพรมากมายมาสู่ชีวิตของเราและผู้อื่นทั้งในด้านร่างกายจิตใจและโดยเฉพาะในด้านจิตวิญญาณนะครับคริสเตียนจึงควรเห็นคุณค่าโดยการหาโอกาสมาร่วมสามัคคีธรรมในทุกระดับอย่างสม่ำเสมออย่าให้อุปสรรคต่างๆมาทำให้เราพลาดพระพรในการสามัคคีธรรมกับพี่น้องนะครับ การยอมจ่ายราคาทั้งในแง่ของเวลาหรือค่าใช้จ่ายในการเดินทางบ้างนั่นแสดงให้เห็นว่าเราเป็นผู้เชื่อที่จัดสรรเวลาเพื่อการสามัคคีธรรมอย่างแท้จริง และทุกครั้งเมื่อมาร่วมสามัคคีธรรมผู้เชื่อต้องมาด้วยท่าที แรงจูงใจที่ถูกต้อง คือมาเพื่อที่จะเสริมสร้างชีวิตซึ่งกันและกันตามหลักการของพระวจนะ มาแบ่งปันสิ่งดีให้แก่กันและกัน อธิษฐานเผื่อกัน ช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระปัญหาของกันและกัน ในฮีบรูบทที่ สิบ ข้อ ยี่สิบห้า อย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนทำเป็นนิสัย แต่จงหนุนใจกันให้มากยิ่งขึ้น เพราะพวกท่านก็รู้อยู่ว่าวันนั้นใกล้เข้ามาแล้ว อยากหนุนใจพี่น้องทุกท่านนะครับ อย่าขาดการสามัคคีธรรมนะครับ เพื่อมารับการเสริมสร้างทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ ทั้งของตัวเราเองและการเป็นพรต่อพี่น้องที่มาร่วมสามัคคีธรรมร่วมกัน ขอพระเจ้าอวยพรครับ